สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับผม Ball VCK นะครับเดี๋ยวคลิปนี้จะพาไปดูเจ้า Toyota Alphard ตัวใหม่นะครับทุกคนนี่เลย บอกเลยว่าหล่อจัดครับคันนี้ก็มาจากสำนักเคสแตนนะของพี่กีคันนี้เป็นรถของพี่กีเลยเจ้าของสำนักเลยเดี๋ยวเรื่องรายละเอียดเรามาติดตามมานะเพื่อนว่าคันนี้พี่กีทำอะไรไปบ้างนะครับให้ดูทรงเนี่ย เป็นไงหล่อไหมสไตล์พี่กีก็จะแต่งประมาณนี้รถขาวล้อเงินนะเพื่อนนะลิ้นรอบคันก็จะเป็นสีขาวนะก็จะแบบ clean เข้ารูปนะเพื่อนลิ้นบางๆเนาะสำหรับใครที่ขับ Alphard อยู่ก็ลองดูคันนี้เป็นอีกหนึ่งแนวทางการแต่งได้นะครับวันนี้จัดให้ดูแล้วจากสำนักเคสแตนเลยใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเดี๋ยวเราไปรับชม Alphard คันนี้กันเลยครับผม ไปครับทุกคนไปรับชม Alphard จากสำนักเคสแตนกันเลยครับผมไปหาทางเจ้าของรถเลยพี่กีสวัสดีครับ
สวัสดีครับบอลครับ
วันนี้มารับชม Alphard ของพี่กีหน่อยเนาะตัวใหม่เลยเดี๋ยววันนี้พาทุกคนมาดูนะกับเจ้า
ใช่ครับ
Alphard ตัวล่าสุดเลยเป็นอีกหนึ่งแนวทางการแต่งเลยครับสำหรับใครที่กำลังจะออก Alphard อยู่ลองดูคันนี้ได้นะจากสำนักเคสแตนเลยคันนี้เป็น Alphard ตัวไหนนะพี่กี
คันนี้จะเป็น Alphard Z นะครับ
ครับผม
เป็นตัวท็อปสุดของรถเกที่นำเข้ามานะครับ
อ๋อคันนี้คือพี่กีซื้อมาจาก grey market ถูกไหมพี่
ใช่ครับ
ครับผมถามเพิ่มทำไมถึงเลือกเป็น Alphard Z อะพี่เพราะว่ามันก็จะมีให้เลือกเป็น Vellfire ด้วยเนาะพี่เนาะ
ก็จะเหมือนตัว 30 นะครับก็คือ
ครับพี่
หลักๆก็จะมี Alphard กับ Vellfire ทีนี้อยู่ที่ว่าใครชอบหน้า Vellfire ใครชอบหน้า
ครับ
Alphard อะไรเงี้ยคือตัวเครื่องตัวอะไรมันก็จะเหมือนกันอะไรเงี้ย
ครับผมครับผม แล้วราคาเท่ากันไหมพี่ตอนซื้อมา
ราคาถ้าตอนเป็นรถเกจะเท่ากันแต่ถ้าเป็นรถศูนย์มันจะ Vellfire จะแพงกว่า100,000 ใช่ครับ
ตอนซื้อ market ก็คือราคาจะเท่ากันเลยแล้วทำไมถึงไม่ไปเลือกตัว Vellfire อะพี่
ส่วนตัวจริงๆถ้าเทียบจากสถิติเหมือนตัว
ครับอ๋อเหมือนตัวเก่าใช่ไหมเหมือนตัวเก่า
30เนาะ ก็คืออาจจะด้วยการผลิตอะไรเงี้ยยอดขายอะไรเงี้ยตัว Alphard มันก็
ครับพี่ ครับผม
จะมีจำนวนมากกว่า
ก็คือตัวเนี้ยเขาจะผลิตมากกว่าถูกไหมพี่แล้วก็ซื้อง่ายขายคล่องด้วย
ใช่ ใช่ครับเหมือนที่ญี่ปุ่นเขาแจ้งแล้วเหมือนเขาผลิต Vellfire ไอ้รถตู้สัก1,000 คันเนี่ยมันจะมี Vellfire อยู่แค่200
ครับพี่ครับพี่ อ๋อ
จะมี Alphard อยู่ 800
โอเคโอเคเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วแล้วคือคันนี้เป็นตัวท็อปสุดเนาะพี่เนาะ
อะไรประมาณนั้นอะไรเงี้ย ใช่ครับ
เดี๋ยวเรามาดูของแต่งนิดนึงนะทุกคนเนาะว่าตอนนี้พี่กีสำนักเคสแตนแต่งอะไรไปบ้างอย่างด้านหน้าคันนี้ทำอะไรไปบ้างเนี่ยพี่กี
ด้านหน้าก็จะมีชุด ลิ้นต่อนะครับก็จะรอบนี้ก็จะเป็นชุดแต่งของทางเคแตนเราเองนะครับก็ซึ่งออกแบบโดยทางเคแตนเราเองเลยก็คือทำตามใจ
ครับผม ครับ ครับ ครับ
ผมเลยว่าผมอยากได้ประมาณไหนเราก็จะดูแบบที่ญี่ปุ่นคร่าวๆอะไรเงี้ย
ครับพี่
ว่าแต่ 40 ปีเนี้ย มันอาจจะลุกเล่นได้ไม่ค่อยเยอะเพราะว่าทุกสำนักที่ญี่ปุ่นเลยมันก็จะเป็นแผ่นบางๆอะไรเงี้ย
ครับ ลิ้นบางๆแล้วพี่เนาะ
ใช
<laughs> ลิ้น่บางๆครับ
เกือบทุกสำนักเท่าที่เพื่อนๆได้เห็นกันในญี่ปุ่นอะไรเงี้ยฮะ
ครับผมครับผม
ใช่ครับ
โอเคก็คือจะเป็นลิ้นหน้าปั้นเองเลยถูกไหมพี่กีปั้นเองเลย
ใช่ครับแต่เราอาจจะเพิ่มรายละเอียดตรงเส้นตัดร่องเป็นสีดำอะไรเงี้ยให้มันมีลูกเล่นเพิ่มนิดนึงอะไรเงี้ยมันจะดูคมขึ้นอะไรเงี้ย
ครับอ๋อครับผมครับผม ครับอันนี้ถามนิดนึงตอนนี้ Vellfire มีพวกชุดแต่ง Job Design ยังพี่
ถ้าเป็นตัว 40 ทาง Job Design เองเขารอรถอยู่
อ๋อรอรถอยู่
คือฟังคนญี่ปุ่นอ่ะค่อนข้างสงสารนะ
ครับพี่ ครับผม
ถามคุณโจเมื่อไหร่ยูจะได้รถ
ครับ
ไอยังรอจับฉลากอยู่เลย
อ๋อ ก็คือยังไม่มีรถเอามาทำถูกไหมพี่
ทางญี่ปุ่นจริงๆซื้อยากมาก ใช่เราก็เลยรอชุดแต่งไทยไม่ได้แต่ถ้าเป็นพวก
โอเค อ่าครับ
M Grain หรือเป็นพวกโฟเต้พวกอะไรเงี้ย
อ่าครับ อ่าครับ
<coughs> ซึ่งเขาจองรถไว้นานแล้ว
อ่า
เขาอาจจะ ได้รถค่อนข้างเยอะแล้วก็ทำชุดแต่งทำถุงลมอย่างที่เราเห็นกันในไทยอะไรเงี้ยฮะ
อ่าครับผม อืม อ่าครับผมครับผม
ใช่ครับ
นี่นะทุกคนสำหรับใครที่อยากจะได้ลิ้นหน้าแบบนี้ก็มาได้นะที่เคสแตนกับพี่กีเดี๋ยวผมพาไปดูใกล้นะทุกคนนี่ ทรงมันจะบางๆเลยนะพี่กีเนาะ
บางมา
บางๆเลยอ่ะ
<laughs> รอบนี้ทำอยู่2 เซนนะครับ
โหบางมากแต่ว่าจะมีตัดข้างในเป็นสีดำถูกไหมพี่
ใช่เพื่อเพิ่มให้มันดูมีลูกเล่นอะไรเงี้ยฮะ
ก็ดูมีลูกเล่นครับผมเนี่ยถ้าเกิดดูนะทุกคนเนี่ยตรงนี้ อันนี้มีคาร์บอนจำหน่ายด้วยไหมเนี่ยพี่
ใช่ครับทางผมทำทั้งงานสีทั้งคาร์บอนก็คือลูกค้าเลือกได้เลยถ้ารถสีขาวอยากได้ดูๆก็ใส่เป็นชุดคาร์บอนแท้รอบคันก็ได้
อ่าครับ อ๋อก็คือแล้วแต่จะชอบเนาะ
แต่ถ้าเป็นรถสีขาวอาจจะอยากได้เป็นขาวล้วนเพราะญี่ปุ่นจะชอบทำขาวล้วนไม่ได้ตัดดำ
อ่าครับพี่ อ่าใช่ใช่
ทางเราก็ทำให้ได้เอาเป็นขาวล้วนก็ได้อะไรเงี้ย
ก็สไตล์เหมือน ตัว Alphard ตัวเก่าที่แต่ง job design ใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
ครับผมครับผมก็คือแล้วแต่จะชอบนะทุกคนว่าอยากจะได้ขาวล้วนหรือว่าตัดดำหรือว่าจะเน้นแบบคาร์บอนซิงๆหน่อยก็สามารถเลือกได้นะก็คือตอนนี้มีของพร้อมจำหน่ายเลยถูกไหมพี่
พร้อมจำหน่ายแล้วครับทั้ง Alphard ทั้ง Vellfire มีของครบพร้อมจำหน่ายมีทุกสีสต็อกเลยฮะตอนนี้
อ่าครับผม อ่าครับผมแล้วก็กระจังหน้าเดิมเนาะพี่กีเนาะไม่ได้ทำอะไร
ใช่ครับ
โอเคอ่ะเดี๋ยวเรามาดู fitment นิดนึงเดี๋ยวให้ดู fitment ก่อนอย่างคันนี้ใส่ช่วงล่างยังไงมั่งพี่กี
คันนี้ก็เช่นเคยนะครับก็ทางร้านเคแตนเราก็จะจับคู่กับชุดระบบถุงลมของ Magic Air นะครับ
อ่าครับพี่
ครับแล้วก็เพิ่มเติมก็คือ ตัว Head Drive เองปีนี้เขาผลิตค่อนข้างเร็ว
อ่าครับ อ่าครับผม
ตอนนี้ก็ตัว Head Drive Alphard 40 เนี่ยมีตรงรุ่นเรียบร้อยแล้ว
ก็สบายหน่อยเนาะมีของเลย
ใช่
<laughs> อ่าครับผมครับผม
ใช่ทั้งที่รถลูกค้ายังไม่ค่อยได้รับกันเลยเพราะศูนย์ยังไม่ได้ปล่อยรถกันมากอะไรเงี้ยฮะ
อ่าครับผม อ่าครับผมก็คือจะเป็นช่วงล่างตัว Head Drive ถูกไหมพี่แล้วก็เอาไปทำถุงลมเพิ่ม
ใช่แล้ว ถูกต้องครับ
อ่าครับผม
แล้วเราก็วิจัยความสูงความนุ่มทุกอย่างตอนนี้มันจูนกันลงตัวหมดแล้ว
อ่าครับ อ่าครับผมอันนี้ระบบยังไงมั่งพี่ตัวถุงลม
ระบบก็จะเป็นแบบวาล์ว memory ของ Magic Air นะครับแล้วก็สั่งงานผ่านด้วยมือถือเช่นเคย
อ่าครับพี่ อ่าครับผม
เราก็สามารถยกขึ้นยกลงแล้วก็ control ในรถเป็น memory อิสระ
อ๋อก็คืออิสระทั้ง4ล้อเลยถูกไหมพี่
ใช่ครับ
โอเคครับผมอ่ะเรื่องช่วงล่างไล่จบแล้วทุกคนเดี๋ยวเรามาดูตัวล้อนิดนึงนะครับนี่ คือคันนี้คอนเซ็ปต์พี่กีจะแต่งแบบ clean clean ถูกไหมพี่
ใช่ครับ
ก็จะเป็นรถขาวแล้วก็จะเป็นล้อเงินนะพี่กีเนาะ
ใช่ครับ
อันนี้จะเป็นล้อ BC Force ถูกไหมพี่
ใช่ครับตัวนี้เป็น BC Force 2 ชิ้นเป็นตระกูล
อ่าครับ
HCA 381S นะฮะ
ครับผมตัวก้านจะเป็นสี
ใช่ บัตร
บัตรเนาะพี่เนาะเป็นสีเงินบัตรนะทุกคนนะส่วนตัวขอบแม็กจะเป็นสีเงินเลย ครับผมทำไมถึงชอบแต่งรถสไตล์เนี่ยพี่กีเพราะว่าตั้งแต่ผมมาถ่ายตัวเทสลาก็จะสไตล์เนี่ยเรียบๆ clean แบบนี้พี่กี
อาจจะแบบ มันก็ยังติดนิสัยแบบ clean จริงๆอ่ะชอบเป็นคนดูอะไรที่แบบ
ครับ
clean clean แต่อาจจะ
ครับ
ต้องมีทรงอะไรเงี้ยต้องเป๊ะรายละเอียดต้องได้อะไรเงี้ยแต่ก็ยัง
ครับผม ครับผม
concept ก็คือ clean clean ผมเป็นคนชอบดูแล้วมันไม่เบื่อ
สบายตานะพี่เนาะ
ใช
ครับผม่เพราะว่าเทสลาที่มาถ่ายก็จะเป็นรถขาวล้อออกเงินๆนะพี่กีเนาะ
ใช่ครับ
ครับผมคือเอาพอเอามาเอาผาดก็จะสไตล์คล้ายๆกันเลยนะเพื่อนนะแล้วก็จะเป็นเบรกสีแดงเบรกนี้เป็นคาดิแลกถูกไหมพี่
ใช่ครับเป็นคาดิแลก
คาดิแลก ก็คือจะมีหน้าหลังเลยนะเพื่อนนะแล้วก็ยางเป็นโตโยอันนี้สเปคยังไงมั่งพี่ซีรีส์ยาง
ใช่ เป็น245 40 20 LU2 ครับผม
ครับผม ครับผมสเปคประมาณนี้เดี๋ยวผมไปดูทรงอีกนิดนึงนะทุกคนเนี่ย
ใช่
ทรงก็ประมาณนี้เลย เวลามันปล่อยถุงลมมาคือสไตล์พี่กีคือมันจะ พอดีขอบแม็กถูกไหมพี่
ฟิตฟิต
ใช่ก็คือสไตล์พี่กีก็จะประมาณนี้นะทุกคนอันนี้ผมถามเพิ่มดิพี่ลืมถามเลยช่วงล่างเดิมเอาผ่าตัวใหม่อ่ะกับตัวเก่าอ่ะที่ลองมามันแตกต่างไหมพี่
<laughs> ใช่ครับ จากที่ขับรถเดิมๆ test กันอยู่ 3-4 วันเนี่ย
ครับ ครับพี่
ตัวใหม่มันให้ความนุ่ม
ครับ
มากกว่า
ครับ
แต่ในลักษณะความนุ่มของเขาเนี่ย มันไม่ได้เมาเหมือนตัว30เพราะตัว30 อาการมันจะคนออกรถมาจะชอบบอกโอ้โหขับแล้วเมานั่งแล้วเมามันย้วยไปย้วยมา
อ๋อ ครับพี่ครับพี่ ครับ
ตัวนี้เขาทำมาค่อนข้างดีเลย
ครับผมเอา
ต้องชมโตต้าเลยว่าเขาย้ายตำแหน่งโช้คใหม่หน้าก็จะเป็นโช้คแบบเอียงเข้า
ครับ ครับผม
แล้วก็ทำเบ้าเอียงรับตัวรถก็คือโช้คมันจะไม่ใช่ตรงเหมือนสมัยก่อนละ
ครับ ครับ
แล้วส่วนข้างหลังเนี่ย ผมรื้อวิจัยมาหมดแล้วคือปีกนกใช้ตัวเดิม
ครับผม
แต่ตำแหน่งที่ยึดโช้คต่างๆมันปรับใหม่หมดทุกอย่างเลย
ครับ
ใช่
ก็คือเอาง่ายๆเลยช่วงล่างเดิมก็ถือว่าดีแล้วถูกไหมพี่
ดีครับดีดีดี
ดีจากตัวเก่าเนาะ
ดีกว่า
ดีจากกว่าตัวเก่าเดี๋ยวเรามาดูของแต่งด้านข้างเพิ่มทุกคนนะ อย่างด้านข้างก็จะมีตัวสเกิร์ตข้างถูกไหมพี่กี
ใช่ครับ
ก็จะบางๆเหมือนเดิมนะทุกคนนะ
อ๋อทางนี้ออกแบบบางๆแล้วก็แยก3ท่อนเรียบร้อยแล้วฮะ
บางๆเลย ดูบางมากเลยทุกคนนะโหถ้าแบบ ไม่สังเกตดีเหมือนรถเดิมเนี่ยนะโหดูแบบเข้ารูปเป๊ะเลยเดี๋ยวเรามาดู fitment ล้อท้ายอันนี้นี่ อันนี้ล้อด้านหลังนี่คือแบะอย่างนี้อยู่แล้วป่ะพี่กี
ใช่ครับเดิมๆถ้าเอาผาดก็จะเหมือนตัว30นะฮะก็คือยิ่งเตี้ยยิ่งแบะอะไรเงี้ยฮะ
ครับพี่ อ๋อ
ใช่มันจะเป็น
ผมว่ามันก็สวยดีเนาะพี่เนาะพอยิ่งเตี้ยยิ่งแบะครับผมอันนี้ลืมถามเลยสเปคออฟยังไงอ่ะพี่ล้อ
ใช่ครับ ล้อตอนนี้ที่ใช้อยู่ชุด BC นี่ก็จะเป็นหน้า8นิ้วครึ่งนะครับ
ครับ
ออฟ32หลัง9นิ้วครึ่งออฟ 32เช่นกันนะครับ
ครับ ครับผม
ใช่ก็สูตรนี้ก็ตอนนี้ที่ให้เพื่อนๆได้ติดตามกันก็จะเป็น step พื้นฐานใช้งานยางหนาๆอะไรเงี้ยเวลาลูกค้าตามจะได้ตามไม่ลำบาก
ครับ ครับ ครับผม <laughs> ครับผมครับผม
เพราะทรงนี้เรียกว่าเป็นทรงใช้งานเลยดีกว่า
ครับผมซีรีส์ยางหายากไหมพี่ตอนนี้
2 4 5 40ก็เป็นยางตลาดเลยครับมีทั้งคัมโฮโตโยมิชลินอะไรเงี้ยฮะ
ยางตลาดเลย ครับ ครับผมแต่สวยๆนะทุกคนดูดิเห็นปะโห
ใช่ครับ
fitment เป๊ะเลยเดี๋ยวเรามาดูท้าย อย่างท้ายตอนนี้มีทำอะไรไปถึงไหนแล้วนะพี่กี
ก็ ตอนนี้ก็จะเป็นชุดแต่งรอบคันนะฮะท้ายก็จะมีแค่ตั
ครับ มี diffuser เนาะ
วล่างตัวเดียวส่วนพวกไฟต่างๆผมว่าต้องรอญี่ปุ่นละ
ครับผม ผมว่าไฟท้ายเดิมมันก็สวยอยู่แล้วนะพี่กีนะเนาะ
พวกไฟแต่ง ใช่
ไฟท้ายเดิมก็ค่อนข้างสวยอยู่แล้ว
พอผมว่ากว่าของแต่งจะออกครบๆอาจจะต้องรอดูประมาณกลางปีปลายปีนะเพราะตอนนี้ทาง a w s Japan เองเขาก็แจ้งแล้วว่าเขากำลังผลิตไฟแต่งเช่นไฟเบรกบนไฟทับทิมล่างไฟท้ายไฟอะไรเงี้ยกระจุกกระจิกอะไรเงี้ยฮะ
ครับ อ๋อ ครับผมครับผมก็จะสไตล์เหมือนตัวเก่าที่แบบไฟหลังเยอะๆอะไรอย่างงี้ถูกไหมพี่
โอ้ตัวเก่านี่ไฟนี่มีขายทั้งคันเลยไฟแท้อะไรเงี้ย
ใช่มีเยอะมากมีเยอะมากแล้วไฟค่อนข้างแพงด้วยถ้าเกิดตัวเก่าที่ผมเคยรีวิวอ่ะ
ใช่ เพราะ
เดี๋ยวเรามาดูตัวชายล่างนิดนึงนะทุกคนนี่อันนี้คือเป็น diffuser นะก็คือมันจะไม่เป็นแผ่นเรียบไปเลยเนาะพี่กีเนาะมันจะมีตรงนี้เพิ่มถูกไหมพี่ detail
ใช่ครับทางเราก็ออกแบบให้มันมีเขี้ยวสักนิดนึง
ครับผม
ใช่ให้มันดูมีลูกเล่นหน่อยอะไรเงี้ยฮะ
มันจะได้ดูแบบดูมีอะไรอ่ะทุกคนมันจะแบบไม่เชิงแบบเป็นแผ่นเรียบๆเลยนะแต่สวยมากเลยเพราะว่า
ใช่จริงตัว
ตรงเนี้ย
เขี้ยวๆนี่สมมติว่าถ้าลูกค้าอยากตัดดำเราก็ตัดดำให้ได้อะไรเงี้ยหรืออยากปล่อยขาวเราก็ปล่อยขาวให้ได้อะไรเงี้ยฮะ
เขาตัดดำ อ๋อก็สามารถทำได้ ครับผมดูเข้ารูปดีนะทุกคนนะสำหรับใครที่แบบไม่ชอบอะไรเยอะๆชอบแบบบางๆเข้ารูปเนี่ย
ใช่
ต้องโดนเลยนะ
แล้วที่สำคัญราคาเร้าใจครับพอเป็นราคาคนไทยเนี่ยโหทำเองผม
ครับผมอย่าง
control ราคาได้ราคาถูกมาก
ครับ อย่างรอบคันของAlphardนี้แพงไหมพี่กี
35,000ครับบอล
โหถือว่าไม่แพงเลยนะ
เทียบกับมาก่อนที่เราต้องมานั่งซื้อ part แท้กันเป็นแสน
ใช่เพราะว่า part แท้ก็เหยียบแสนแล้วพี่เนาะ
ตอนนี้เกินแล้วฮะ
ครับเกินแล้วด้วยโอ้โหแล้วถ้าเกิดเป็นคาร์บอนแพงกว่านี้ไหมพี่กี
คาร์บอนตอนนี้ผมจำหน่ายอยู่ที่ 45,000
40,000นะอ๋อแพงออกมา 10,000 10,000 ก็แล้วแต่คนจะชอบนะอยากได้ขาวก็จะถูกหน่อยแต่ว่าถ้าเกิดคาร์บอนก็เพิ่มนิดนึงนะทุกคนนะประมาณ10,000อ่ะเดี๋ยวเรามาดูภายในกันนิดนึงทุกคนมาว่าจะ
10,000 ใช่ นิดหนึ่ง
สวยแค่ไหนอ๋อผมขอดูบันไดไฟฟ้าหน่อยได้ไหมพี่
อ๋อได้เลยครับเปิดได้เลยครับ
กดแบบนี้เนาะปึ๊บนี่จะเป็นตัวนี้ก็คือเป็นตัวท็อปถูกไหมพี่กี
ถ้าจริงๆตอนนี้ถ้าเป็นรถเก market เนี่ยถ้าเป็นตัวท็อปสุดของเขาจริงๆก็จะมีบันไดไฟฟ้าที่เขาเรียกกันว่าเป็น
ครับ ครับพี่
Universal Step
ครับพี่
แต่ถ้าเป็นรถศูนย์ก็จะไม่มี
อ๋อ
ใช่มันก็จะได้อย่างเสียอย่างอะไรเงี้ยฮะ
ครับผมก็คือ
แต่บันไดตัวนี้มีแล้วมันก็เป็นลูกเล่นที่เท่มากเลยนะผมชอบ
มันจะมีแค่ตรงนี้ถูกไหมพี่
ใช่เพราะว่าจริงๆ
ตรงนี้นะ
option มันเห็นทางเกเขาแจ้งว่าถ้าคันไหนมีบันไดก็จะเพิ่มอีก100,000อะไรเงี้ย
บันไดเนี่ยเหรอพี่
เฉพาะบันไดอย่างเดียว
โหราคาเอาเรื่องเลยนะ
แต่พอดีคันนี้รุ่นพี่เอามาก็มันเป็น option ที่ครบจริงๆครบทุกสิ่งทุกอย่างเลยก็เลยต้องจัดคันนี้มาอะไรเงี้ย
ครับพี่ครับพี่ ครับผมอ๋อนี่คือเป็นบันไดไฟฟ้านะทุกคนนะ
น่ารัก
ครับผมแล้วเดี๋ยวให้ดูภายใน คือเบาะก็คือเป็นทรงมิกกี้เมาส์เนาะพี่เนาะ
เช่นเคยใช่ครับ
ครับผมแต่ว่าตัวหัวหมอนนะมันจะไม่ได้ลึกเหมือนตัวเก่าถูกไหมพี่
ผมว่ารอบนี้มันจะดูอ้วนๆเนาะ
ใช่ใช่ใช่มันจะดูแบบนูนๆออกมาทุกคนถ้าเกิดใครขับAlphardตัวก่อนหน้านี้ตัวเบาะหัวหมอนนะมันจะลึกเข้าไปนะทุกคนนะแต่ว่านี้มันก็จะแบบอ้วนๆนิดนึงก็คือภายในจะเป็นสีดำแบบนี้เลยถูกไหมพี่
ถ้าเป็นรถเกจะเป็นสีดำแต่ถ้าเป็นรถศูนย์เนี่ยก็ตัวเริ่มต้นเขาจะเป็นภายในสีขาวออกครีมครีมนิดนึงอะไรเงี้ยแต่ถ้าเป็นตัวท็อปที่เป็นเบาะเล้าก็จะเป็นออกสีน้ำตาลส้ม
อ๋อโอเค ครับผมครับผม
ตอนนี้ถ้าแยกง่ายๆกันเลยถ้าเปิดประตูมาปุ๊บเป็นภายในดำก็คือรถเก 100% เพราะศูนย์โตต้าถามแล้วเขาไม่เอาเข้า
โอเคเข้าใจละประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวผมมาดูฝั่งตรงคนขับนิดนึงนะ
ใช่ครับ
ก็คือตอนนี้ภายในยังเป็น
เดิมๆเลยครับ
เดิมๆอยู่ถูกไหมพี่อนาคตมีวางโปรเจกต์ทำอะไรไหมพี่กีคันนี้
จริงๆถ้ารถครอบครัวแนวๆนี้ก็หนีไม่พ้นอาจจะทำเครื่องเสียงเหมือนเดิมอะไรเราก็จะได้มีมิติเสียงที่เราทำให้มันสวยด้วยเช่นเราไปปั้นลำโพงเสาเอเราก็จะได้แบบทรงที่มันมาอะไรเงี้ยฮะ
อ๋อเน้นเครื่องเสียง ครับ ครับพี่ ครับผมครับผมก็รอติดตามนะเพราะว่าก่อนหน้านี้ตัวAlphardอ่ะเขาก็จะปั้นพวกลำโพงตรงเสาถูกไหมพี่
ใช่ใช่ครับ
แต่ว่าก็รอติดตามนะว่าตัวใหม่จะมีใครทำเป็นคันแรกนะทุกคนนะ
ครับ
ครับผมภายในก็คือยังไม่มีไฟ ambient light ถูกไหมพี่
ใช่ตัวนี้ก็คงต้องรอทางของแต่งทางเมืองนอกเขาผลิตมาอะไรเงี้ยแต่คิดว่าไม่น่านานนะฮะ
ครับผมก็รอนิดนึง ครับผมเพราะว่าไอ้ตรงพวกตรงนี้มันจะเป็นออกคล้ายๆโครเมียมเนาะพี่เนาะ
ใช่
คล้ายๆโครเมียมนะก็รอติดตามอนาคตว่าจะสามารถเติมแบบเส้น ambient light ได้หรือเปล่านะรอฝั่งต่างประเทศนะทุกคนนะ
เพราะตอนนี้รถเอาตรงๆรถยังน้อยมาก
ใช่ใช่รถน้อยมาก
ลูกค้าที่จองโตต้าไปก็ยังไม่มีใครได้รถเลยได้น้อยมากอะไรเงี้ย
ครับผมคันนี้เครื่องยนต์ไม่ได้ทำอะไรเลนไม่ได้ทำอะไรเนาะพี่กีเนาะ
ใช่ครับ
โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาสรุปราคานิดนึงนะทุกคนสำหรับใครที่ขับAlphardคันนี้อยู่อย่างคันนี้เบ็ดเสร็จของแต่งราวๆเท่าไหร่นะพี่กี
คันนี้เหรอครับน่าจะอยู่ประมาณสัก600,000กว่าบาทครับ
ประมาณ 600,000 กว่าบาท
ใช่ก็จะได้
แล้วคันนี้มีทำอะไรเพิ่มอีกไหมพี่
ตอนนี้จริงๆก็ที่รอใจจดใจจ่อเลยรอ W Work รุ่นใหม่สั่งไป
อ๋อ
ก็คิดว่าน่าจะเข้ามา
ครับผม
กลางๆเมษานี่แหละฮะ
ก็คือคันนี้รอเปลี่ยนล้ออีกชุดใช่ไหมพี่ใช่ไหม
ใช่ ก็จะเป็น W Work ตัวใหม่ 2024 แล้วก็รอบนี้เราจะสั่ง
ครับ
offset ไปค่อนข้างโหดนิดนึงอาจจะแบะล้อเพิ่มนิดนึงแล้วก็ใส่ยางบางๆรอบนี้จะเอา
แบะล้อด้วย
feel ญี่ปุ่นละ
อ๋อ ครับผมครับผม
พอดี step เนี่ยคือเราก็ต้องมี step ประมาณพื้นฐานใช้งานเอาไว้ลูกค้าดูว่าทรงมันจะเป็นยังไงขับแล้วมันนุ่มขนาดไหนยางหนาเป็นยังไง
ครับ ครับผมครับผม
แต่ตอนนี้เราเก็บภาพรีวิวไปหมดแล้ว
ครับพี่
ทีนี้ผมก็จะลุยเต็มที่แล้วว่าจะใส่ยางบางขนาดไหนแล้วก็กด
ครับ
ตัวรถได้เตี้ยขนาดไหนอะไรเงี้ย
ก็แสดงว่าถ่ายคลิปกับผมวันนี้แล้วก็กลับไปก็ไปลุยเลยใช่ไหมพี่
รอล้อก่อน
รอล้อก่อน
<laughs> น่าจะอีกสักเดือนหนึ่ง
ครับผมครับผม
ใช่
โห fitment ขนาดนี้ผมว่าสวยแล้วนะก็คือพี่กีจะใส่ยางให้มันบางกว่านี้ถูกไหมพี่
ก็ลงมาอีก2เบอร์
ครับผมล้อหลังก็น่าจะแบะกว่านี้อีกถูกไหมพี่โอ้โหบอกเลยว่ารอติดตามนะเพื่อนนะแล้วก็ถ้าเกิดใครที่สนใจพวก
<laughs> ใช่ครับ
part คาร์บอนหรือว่าเป็นลิ้นแบบนี้ก็สามารถติดต่อได้เดี๋ยวพี่กีฝากช่องทางการติดต่อหน่อยพี่
ครับผมก็ผมกีเคแตนนะครับก็ช่องทางนะครับก็สามารถติดต่อที่ทางเพจเคแตนช็อปบางนานะครับ
ครับ
ครับส่วน Facebook ส่วนตัวก็จะเป็นชื่อภาษาไทยง่ายๆและตอนนี้เป็นกิตติภพแซ่ตั้งครับผม
ครับพี่ โอเคได้เลยวันนี้ขอบคุณมากครับพี่กีสวัสดีครับ
ครับ ขอบคุณครับ
นี่นั้นเพื่อนคลิปนี้พามาดูแนวทางการแต่งนะครับสำหรับใครที่กำลังจะออกเจ้าAlphardอยู่ลองดูคันนี้ได้นะจากสำนักเคสแตนนะครับพี่กีแต่ง ก็จะประมาณนี้นะเพื่อนนะเรียบๆ clean นะลิ้นหน้าทุกอย่างรอบคันปั้นเองหมดเลยนะ ให้ดูทรงเนี่ยประมาณนี้เลยเอาเป็นว่าใครอยากแต่งตามติดต่อหาพี่กีได้นะเพื่อนนะราคาแจ้งไปแล้วประมาณ 600,000 นิดๆนะเดี๋ยวเอาเป็นว่าคันนี้ถ้ามีเปลี่ยนล้อ หลังแบะกว่านี้เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตเพิ่มนะแล้วถ้าเกิดมีคันไหนที่พี่กีแต่งรถลูกค้าเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมา อัปเดตเพิ่มให้นะเพราะว่าแต่ละคันที่ออกไปคือสวยทุกคันนะเพื่อนนะประมาณนี้ครับ ก็เป็นว่าใครชอบคลิปนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเดี๋ยวคลิปหน้าจะถ่ายรถรุ่นอะไรกดติดตามกันมาได้วันนี้ขอตัวลาไปก่อนผมบ๊ายบาย